มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ส่องความแซ่บน้องปราง ลูกสาวมาดามแป้ง มาดามแป้งหรือว่าคุณนวลพรรณล่ำซำกรรมการผู้จัดการบริษัท เมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน หรือที่เรารู้จักกันดีในนามของมาดามแป้ง ประธานสโมสรฟุตบอลการท่าเรือในไทยลีก ผู้จัดการฟุตบอลทีมชาติไทยหญิงสาวผู้เพียบพร้อมไปทุกอย่างค่ะ มาดามแป้งนะคะเป็นอีกหนึ่งคนดังที่คนไทยต่างก็รู้จักเธอดี ทั้งดีกรีความสามารถความรวยความสวยที่เพียบพร้อมไปทุกอย่าง และแน่นอนว่ามาดามแป้งสวยเป๊ะปังขนาดนี้นะคะ หลายๆคนคงอยากจะเห็นหน้าตาของลูกสาวมาดามแป้งกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าจะหน้าตาละม้ายคล้ายคุณแม่หรือเปล่า ต้องบอกเลยนะคะว่าน้องปราง นวลวรรณล่ำซำลูกสาวคนสวยของมาดามแป้ง สวยไม่แพ้คุณแม่นะคะ แถมพ่วงดีกรีความแซ่บมาอีกด้วยค่ะ ซึ่งล่าสุดทางด้านน้องปรางได้โพสต์ รูปภาพนุ่งบิกินี่ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว สวยแซ่บจนอินสตาแกรมลุกเป็นไฟทะเลเดือด คอมเมนต์ในอินสตาแกรมแทบแตกกันเลยทีเดียวค่ะ แต่งานนี้เหมือนว่าคุณแม่อย่างมาดามแป้งจะห่วงลูกสาวอยู่ไม่น้อยนะคะ ถึงกับเข้ามาคอมเมนต์แซวลูกสาวว่าพอแล้วลงเยอะเชียวลูก ส่วนน้องปรางนั้นได้ตอบกลับคุณแม่ว่าพอแล้วค่ะ นอกจากคุณแม่จะเข้ามาคอมเมนต์แล้วนั้นยังได้มีคอมเมนต์อีกมากมายที่เชียร์ให้น้องปราง ลงประกวด Miss Universe Thailand เพราะว่าหุ่นหน้าตาการศึกษาของน้องปรางนั้น เพียบพร้อมนะคะ พร้อมลงชิงมงกุฎกันเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ